ครับตอนนี้ก็รบครับตอนนี้ก็เอาน้องวาสนาหรือน้องมะรุม ที่ไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้มาชั่งกิโลดูว่าจะได้สักกิโล ปรากฏว่าได้มาเก้ากิโลครึ่ง หักถังนี้ไปสักครึ่งกิโลก็จะเหลือเป็น เนื้อเน็ตๆของน้องวาสนาหรือน้องมะรุมหนึ่งเก้ากิโล เก้ากิโลก็แปรรูปก็จะได้สักเจ็ดถึงแปดกิโลนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้ตังค์ใช้อีกแวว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  วิธีหาเงินง่ายๆของผมครับไม่ซ้ำแบบใคร เพราะไม่มีใครทำ จึงขายเพลินพรมแดนไปเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอส่งไม่พอขาย ทำไม่ทันอะไรพูดง่ายๆนะครับ ก็ต้องขอย้ำว่าใครมีที่ว่างๆอย่าปล่อยให้รกหญ้ารกวัชพืชหามะรุมมาปลูกแบบผมนี่ หาพันธุ์ใหญ่ๆฝักใหญ่ๆยาวๆแบบนี้มาปลูก จะประหยัดเวลาในการแปรรูปแล้วแม่ค้าก็จะชอบเพราะเนื้อมันจะเต็มนะครับ สิบฝักก็ได้กิโลแล้วนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว แม่ค้าชอบนี่นะครับจะเห็น <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้ประหยัดเวลาในการแปรรูปนะครับ ครับปลูกกันนะครับของดีบ้านเรา ครับ และจะรับตังค์แทบทุกวันเหมือนผมนี่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ